ลำโพงมันก็ถึงแบบข้างบน
ใช่ข้างบน
ครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่ติดตามผ่าน Facebook LIVE ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับ วันนี้ผมปฏิวัติเฉลิมชาตินะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนในสัดส่วนขององค์กรผู้บริโภคภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็ทางทีมคณะทำงานที่เป็น ตัวแทนคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ที่ได้ติดตามแล้วก็ผลักดันเรื่องของการควบคุมราคาค่ารักษาพยาบาลนะครับ ที่ผ่านมาก็ไปผลักดันและก็เสนอพูดคุยกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ซึ่งล่าสุดนะฮะเมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาทางครม.นะฮะได้รับแล้วก็มีประกาศเป็นมติของครม.เรื่องการควบคุมสินค้า ราคาของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ วันนี้พวกเรานะฮะที่ประชุมร่วมกันก็เลยอยากจะสื่อสารพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้บริโภคถึงเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมีคนที่จะร่วมแถลงข่าวนะฮะก็จะมีคุณสารีองค์สมหวังนะครับ เลขาธิการ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคครับ มีอาจารย์ยุพดีสิริสินสุขนะครับ ที่เป็นประธานคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ประธานด้าน บริการสุขภาพนะครับ ที่ติดตามและก็ผลักดันเรื่องนี้นะครับ คุณบุญยืนศิริธรรมนะครับ นายกสมาคมสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคครับ แล้วก็คุณสุภัทรานาคผิวนะครับนะฮะ
ค่ะ
ผมจะเริ่มจากทาง คุณ สุภัทรานาคผิวนะครับนะฮะเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเมื่อตอนช่วงเช้าที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเราก็ติดตามนะคะว่าจะมีการเสนอเรื่องของการให้ค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนเป็นบริการควบคุมตามมติของกกร.เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2562 หรือไม่นะคะซึ่ง มติก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะว่ามีการเสนอโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานกกร.นะคะมีการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ บริการด้านสุขภาพนะคะซึ่งรวมถึงค่ายาค่าเวชภัณฑ์นะคะ แล้วก็ค่าบริการทางการแพทย์เนี่ยนะคะเป็นบริการควบคุมครม.ก็ได้ให้ความเห็นชอบเรียบร้อยแล้วนะคะในนามของคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนนะคะก็ขอแสดงความชื่นชมนะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านสนธิรัตน์ที่ได้เดินหน้าเรื่องนี้ภายใต้แรงกดดันจากหลายๆฝ่ายนะคะเข้าใจว่ามีในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่กกร.มีมติเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายเสียงหลายกระแสนะคะที่กดดันออกมาไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะคะที่ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ ออกมาในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยนะคะแต่ท่านก็ยังเดินหน้าเรื่องนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณและขอแสดงความชื่นชมนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปก็คือว่าหลังจากที่ ผ่านด่านของครม.ก็คือว่าครม.เห็นชอบแล้วเนี่ยก็จะต้องออกเป็นประกาศนะคะเพื่อที่จะให้เป็นบริการควบคุมและหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะต้องดูว่าจะมีมาตรการในการควบคุมราคาดังกล่าวนั้นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องเหล่านี้นะคะก็คือว่าเราพร้อมที่จะมีทั้งนักวิชาการและตัวแทนของผู้บริโภคเข้าไปร่วมเป็นคณะอนุกรรมการเพื่อที่จะพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการกำหนดมาตรการเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณคุณสุภัตรานะครับผิวนะครับนะฮะเรามาฟังเสียงของท่านอาจารย์ยุพดีศิริสินสุขนะครับที่เป็นประธานกอปชด้านบริการสุขภาพครับเชิญครับอาจารย์
ค่ะก็ในเรื่องของ จังหวะก้าวต่อไปนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าหลังจากที่ท่านสนธิรัตน์มีความกล้าหาญในการเดินหน้าแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่จะพิสูจน์ความจริงใจของท่านคือการกำหนดมาตรการในการควบคุมราคา ซึ่งในพระราชบัญญัติ ว่าด้วยเรื่องสินค้าและบริการนะคะ ในพ.ศ. 2542 เนี่ย ในมาตรา25 เนี่ยได้กำหนดให้มีมาตรการมากมายเลยทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกำหนดให้ ผู้ขายหรือผู้ให้บริการเนี่ย ขายหรือบริการกำหนดราคาไม่เกินราคาเพดานที่กำหนดนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งซึ่ง นโยบายของคณะกรรมการกลางกกร.เนี่ยสามารถทำได้ หรืออาจจะพูดถึงในเรื่องของอัตราค่าบริการไม่เกิดอย่างเช่น mark up เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในมาตรการที่ใช้ได้ หรือจะไปถึงขนาดที่จะให้มีการ แจ้งโดยผู้ประกอบการนะคะว่าต้นทุนราคาเป็นยังไงนะคะ แผนการ ส่งเสริมการขายหรือนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาตรการซึ่ง กำหนดอยู่ในพระราชบัญญัติ แล้วก็ตัวแม่บทกฎหมายเนี่ยสามารถให้อำนาจได้ แต่จริงๆในต่างประเทศเองนะคะ หลายๆประเทศซึ่งเผชิญกับ ปัญหาเดียวกันกับของเรานะคะ คือไม่สามารถ ควบคุมหรือไม่สามารถจะรองรับภาระ ค่าใช้จ่ายที่สูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนได้นะคะ ในที่เราเคยคุยกันไปเมื่อ ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์นะคะ ที่แม้ว่าอัตราค่ารักษาพยาบาลต่างกันเพียงแค่ 2.5 เท่าถึง 3 เท่า ระหว่างโรงพยาบาลรัฐและเอกชนเนี่ย รัฐก็ออกมามี การกำหนดมาตรการร่วมกับบริษัทเอกชนทางด้านประกันภัยนะคะ เพื่อจะกำหนดราคาเพดาน ของบริการต่างๆนะคะ เพื่อให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไม่สามารถ เรียกเก็บได้มากเกินจากนั้นนะคะ หรือ ในตัวอย่างประเทศในไอร์แลนด์นะคะ ก็มีการกำหนด ใช้มาตรการเหล่านี้นะคะ ในการเข้ามาพูดคุยกับส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งบริษัทประกันนะคะ ทั้งหน่วยของโรงพยาบาล เพื่อจะกำหนดอัตราเพดานค่ารักษาพยาบาลเหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่จะมีมาตรการในการควบคุมหรือ กำกับราคาบริการให้เป็นธรรมนะคะ ส่วนในเรื่องของค่ายาเนี่ยซึ่งเดิมเราเคยมีมาตรการเดียวคือเรื่องของการกำกับให้โรงพยาบาลหรือหน่วยบริการต่างๆเนี่ยขายไม่เกินราคาสติกเกอร์วันนี้ที่ฉันเชื่อว่า ถ้าเราใช้มาตรการนี้ก็คงจะไม่ได้ผลเหมือนที่ผ่านมานะคะว่าหน่วยบริการของโรงพยาบาลเอกชนก็ยังมีโอกาสจะขายในราคาสูงที่บวก 200-300% ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นต่อไปซึ่งรัฐในฐานะของกกร.เองเนี่ยสามารถมีมาตรการหลายอันนะคะที่จะเข้ามามีส่วนในการกำกับราคาได้ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ยุพดีนะครับนะฮะอีกท่านหนึ่งครับคุณบุญยืนศิริธรรมนะนายกสมาคมสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านรัฐมนตรีสนธิรัตน์นะคะที่ท่านกล้าที่จะฝ่าฟัน ออกมาตรการนี้มา แต่ว่าการที่กล้าฝ่าฟันออกมานี่มัน ผ่านเป็นมติครม.นี่ต้องเรียกว่ามันคือด่านแรก มันยังไม่ได้สำเร็จทุกประการดังอย่างที่ มีเสียงเรียกร้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสำเร็จทุกประการเนี่ยที่ท้าทายฝีมือของท่านอยู่อีกก็คือการปฏิบัติแล้วก็การออกมาตรการออกมา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่ท่านให้สัมภาษณ์มาคือมีการตั้งคณะอนุกรรมการ มันเคยมีเรื่องการควบคุมราคายา แต่ว่าไม่มีมาตรการ เพราะฉะนั้นการควบคุมราคายาเนี่ยมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นและไม่เคยเป็นผลได้จริง อย่างที่เราเห็นขายยาแพงอยู่ในโรงพยาบาลของเอกชนทุกวันนี้ เพราะเราไม่มีมาตรการ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเราเชื่อว่าท่านจะจริงใจในการทำเรื่องนี้อย่างจริงจังในการควบคุมราคา โดยการตั้งคณะกรรมการนะ โดยเลือกการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะฮะในสัดส่วนที่เท่าเท่ากัน ไม่เอ็นข้างไหนมากข้างไหนน้อยนะฮะภาคประชาชนไม่ใช่1 ใน 10นะฮะผู้ประกอบการไม่ใช่1 ใน 10ของคณะกรรมการ เราคิดว่าสัดส่วนที่ทัดเทียมและเท่าๆกันเนี่ยมันจะสามารถให้ความคิดเห็นที่เป็นธรรมต่อทุกฝ่ายได้อย่างที่ท่านให้สัมภาษณ์นะคะว่าท่านจะให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายก็อยากจะฝากไปถึงท่านว่าตอนนี้ประชาชนทั้งประเทศกำลังรอความเป็นธรรมจากผลการปฏิบัติของท่านอยู่ค่ะ
ครับสุดท้ายครับคุณ เลขาธิการมูลนิธินะฮะคุณสาลีองค์สมหวังครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ เดนก็ขอ ชื่นชมรัฐมนตรีสนธิรัตน์ด้วยเหมือนกันนะคะที่ต้องบอกว่าท่านกล้าหาญมากที่เดินหน้าเรื่องนี้เพราะว่า เดนก็เข้าใจว่ามันไม่ง่ายเพราะว่ามีทุนใหญ่ แล้วก็กลุ่มคนที่ กังวลว่าตัวเองจะเสียผลประโยชน์เนี่ยไปล็อบบี้ไม่น้อยนะฮะแต่ก็มีเรื่องอยากจะขอร้องท่านนิดหนึ่งนะฮะว่าท่านอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าจะไม่ใช้ราคาสูงสุดเรียนอยากเห็นการไปทำงานของคณะอนุกรรมการที่จะทำงานเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราได้ เคยเสนอว่าการกำกับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแน่นอนขณะนี้ถ้าคุณไม่ใช้ราคากลางคุณก็ต้องใช้ราคาห้ามคิดราคาสูงสุดเพราะฉะนั้นทางออกเนี่ยเราอยากเห็นว่ามีการกำกับจริงๆไม่ใช่แค่การแจ้งราคาอย่าลืมนะคะว่า สินค้าโดยเฉพาะยาเนี่ย เราพยายามควบคุมราคายามาหลายปีแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเรามีมาตรการเพียงการห้ามขายเกินสติกเกอร์ข้างกล่องนะฮะเพราะฉะนั้นเราทำให้ค่ายาที่ผลจากงานวิจัยเนี่ยก็คือ40เรียกว่า70ถึง400เท่านะฮะเพราะฉะนั้นการมีมาตรการ อย่างติดสติกเกอร์หรือการแจ้งราคาเนี่ยเราจะไม่สามารถกำกับค่ารักษาพยาบาลได้นะคะเรียนคิดว่าเรื่องนี้สำคัญเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเรามาดูเนี่ย คือเรียนก็คิดว่า ธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่ากำไรสุทธิในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสูงมาก 33.7% จะบอกว่าหักนู่นหักนี่แล้วเหลือ 2% เนี่ยจริงๆเรียนคิดว่าฟังไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าแน่นอนสิ่งที่คุณเขียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคือกำไรสุทธินั่นหมายความว่าคุณหักต้นทุนทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ 33.7% ไม่ใช่ 2% แน่นอนแล้วก็นี่ถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นก็ต้องถือว่าแพงมากและเราอยากเห็นนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่กำกับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจะทำให้ค่ารักษาพยาบาลกับ สิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยจะเกิดขึ้นตามมานะคะเพราะฉะนั้นเรียนเชื่อว่าการกำกับค่ารักษาพยาบาลต้องมีมาตรการ จะบอกว่าเราจะใช้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขในแง่ของการคิดราคาไม่ได้นะคะ ทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดไม่มีประโยชน์เลยไม่มีความหมายและก็อย่าทำแบบที่เรากำกับค่ายาในอดีตที่ใช้เพียงการแจ้งราคาซึ่งเราก็พบแล้วว่าล้มเหลวนะคะเพราะฉะนั้นเรียนอยากเสนอให้เร่งตั้งคณะทำงานแล้วคณะทำงานนี้นอกจากมาทำรายละเอียดแล้วเนี่ยอยากให้ช่วยประชาชนด้วยเพราะขณะนี้ถ้าใครเดือดร้อนเนี่ยก็เป็นหน่วยสนับสนุนกระทรวงพาณิชย์ในแง่ของการรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็พิจารณาว่าค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคนะคะและเรียนคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสของผู้บริโภคแล้วนะคะเมื่อมีการกำหนดว่าเป็นสินค้าและบริการควบคุมเพราะฉะนั้นใครเดือดร้อนเรื่องนี้ แจ้งกันเข้าไปได้เลยนะฮะที่กระทรวงพาณิชย์ เรามีหน้าที่ที่ต้องแจ้งล่าสุดเนี่ยได้รับข้อมูลนะฮะว่าคนหนึ่งไปผ่าตัดเส้นเลือดในสมองใช้เงินไปถึง 800,000 บาทนะคะนี่ต้องถือว่าถ้าเทียบกับเรื่องร้องเรียนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่สูงมากแต่ก็ทำให้ครอบครัวหนึ่งซึ่งตั้งใจที่จะไปใช้เรียกว่าระบบบริการของตัวเองแต่ไม่ได้รับบริการเพราะนั้นก็ต้องย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนแต่เมื่อย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนคุณก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ฉุกเฉินทั้งที่เขาก็ไปใช้บริการในโรงพยาบาลของรัฐแล้วนะคะเพราะฉะนั้นยังคิดว่าเรามีรูปธรรมอีกเยอะที่สะท้อนความทุกข์ของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะแต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าคุณจะไม่คิดเพดานราคาสูงสุดหรือคุณไม่กำกับค่ารักษาพยาบาลฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอให้เรื่องนี้ด้วย
มีพี่น้องประชาชนที่ติดตามทาง Facebook LIVE มีความเห็นอะไรเข้ามาไหมครับ มีไหมฮะ
อันนี้ขอเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
ครับ
ฉันคิดว่าเรื่องนี้รัฐมนตรีใจเย็นๆนะคะฉันคิดว่าข้อตกลงในการควบคุมราคาไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรีมาตอบว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะตั้งคณะอนุกรรมการขอให้คณะอนุกรรมการที่มีทุกภาคส่วนเข้ามานั่งอยู่เป็นผู้กำหนดนะคะไม่ใช่ท่านรัฐมนตรีชิงกำหนดตัวเองอย่าใจร้อนค่ะท่าน
มีความเห็นไหมฮะจาก ประชาชนที่ติดตามทาง
มีแต่คนให้กำลังใจและขอบคุณ
ครับยังไงก็ทางในนามคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะมูลนิธิผู้บริโภคนะครับเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคนะฮะที่ติดตามเรื่องนี้ต้องขอบคุณและชื่นชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่เดินหน้าทำเรื่องนี้ทั้งที่มีกลุ่มที่เสียประโยชน์นะครับที่พยายามไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้นะครับขอบคุณประชาชนที่ติดตามทาง Facebook LIVE นะฮะในนามองค์กรพวกเราถ้าหากมีปัญหาหรือเรื่องร้องเรียนกรณีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนที่เรียกเก็บเกินจริงในพวกนี้ก็ร้องเรียนกันเข้ามาได้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเราก็จะมีประเด็นต่างๆที่สื่อสารกับพี่น้องเป็นระยะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ